อย่าพยายามหลอกฉันง่ากแุแสสาผูกมาจูซาแน่อย่าพยายามหลอกฉันง่ากแุแสสาผูกมาจูซาแน่อย่าพยายามหลอกฉันง่ากุแสสาผูกมาจูซาแน่ อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นดีลุมาเพี้ยบซีแน่อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นดีลุมาเพี้ยบซีแน่อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นดีลุมาเพี้ยบซีแน่อย่าดูหนังสยอง ขวานก่อนนอนไอยาโมเวกันเ,เจ้าเสียเก่าเด๋อยอเฉียนด้วยไม่จีบาเนียยาดูหนังสยองขวานก่อนนอนไอยาโมเวกันเจ้าวเสียเก่าเด๋ยอเฉียนด้วยไม่จีบาเนียยาดูหนังสยองขวานก่อนนอน อย่ามาเวกังเ,เจ้าเสียเกาเด็ย่อเสดุยไม่จีบาแนะ่อย่าสร้างปัญหาอีกเลยนาท่าเปียตนาไม่เพี้ยเสนแะน่อย่าสร้างปัญหาอีกเลยนาท่าเปียตนาไม่เพี้ยเสนแะน่ อย่าสร้างปัญหาอีกเลยเน่าทปาปี้ยตนาม่เพี้เยเสนแน่อย่าเคียวหมักฝรั่งในชั้นเรียนอาจารย์เทหมาปีเกมาวาแน่อย่าเคี่ยวหมักฝรั่งในชั้นเรียนอาจารย์เทหมาปีเกมาวาแน่ อย่าเคี้ยวหมักฝรั่งในชั้นเรียนอาจารย์เทหมาปีเกมมาวานเน่อย่ากังวลกับปัญหาของคนอื่นจะช้าดูดุยแย็บยตนาดวยกูเสมาปูเน่อย่ากังวลกับปัญหาของคนอื่นจะช้าดูดวยแย็ พยาศนาดุยกูเซ่มปูเน่อย่ยากังวลกับปัญหาของคนอื่นแตช่ชาดูดวยแย่พยาศนาดุยกูเซ่มปูเน่อย่ยาทำหน้าอย่างนั้นสิเอ็ดิโลมปลืมูบ,มบาแเน่อย่ยาทำหน้าอย่างนั้นสิ เอดีโลมาพิวมูบาเนอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเอดีโลมาพิวมูบาเน่อย่าประกาศการตัดสินใจของคุณจนกว่าคุณจะพร้อมออเซ่ได้มาเพื่มาเชนเมียเส่งพยาเชกูมาเจียยาบาเน่ อย่าประกาศการตัดสินใจของคุณจนกว่าคุณจะพร้อมอเซเดมเพียมเชนเมเยสโซพียเชกูมจเจียบาเนอย่าประกาศการตัดสินใจของคุณจนกว่าคุณจะพร้อมอเซนเดมเพียเมเชนเมเยสโซพียเชกูมเจียญญบาเน อย่าเถียงฉันง่ากูมันเย่บาแน่อย่าเถียงฉันง่ากูมันเย่บาแน่อย่าเถียงฉันง่ากูมันเย่บาแน่อย่ามาถึงสายสำหรับการประชุมของคุณอซีอเวอัดเต น่าจะไม่ย้าลาบาน่อย่ามาถึงสายสำหรับการประชุมของคุณอัซีอเวอดุเอเนาจะไม่ย้าลาบาน่อย่ามาถึงสายสำหรับการประชุมของคุณอัซีอเวอดุเอเนาจะไม่เย้าลาบาน่